ด่วนกระทรวงการคลังแจ้งแล้วสถานะที่ผ่านรอรับเงิน 10,000 บาท พรุ่งนี้ทยอยโอนทั้งสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ทางเราก็มีข่าวสารทางด้าน การเยียวยา 5,000 บาทมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ หลังจากทางกระทรวงการคลังทยอยโอนเงิน 5,000 บาทนะคะ ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิตามมาตรการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ คือกลุ่มลูกจ้างนอกประกันสังคมและกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ล่าสุดนะคะในวันนี้ 11 พฤษภาคม 2563 นะคะ ทางเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลัง ได้มีการเปิดเผยว่าความคืบหน้ามาตรการ 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันณวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 นะคะว่า 1. มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 14.0 ล้านคนนะคะ คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้นะคะ 2. วันอังคารที่ 12 พฤษภาคม 2563 นะคะก็จะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ 1.6 ล้านคนนะคะ ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องและได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้วนะคะ 3. การปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อคืนเวลา 24 นาฬิกานะคะ สรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น 6.5 ล้านคนนะคะ 4 กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว 6.1 ล้านคน ยังขาดอีก 400,000 คนนะคะ 5. กระทรวงการคลังคาดว่าภายในวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 นะคะ จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ 98-99% นะคะ โดยอาจมีกลุ่มที่ตกค้างบ้างเช่น กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลตามข้อ 4 นะคะ และกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัวเนื่องจากปัจจุบันนะคะไม่ได้อยู่ ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์นะคะ กรณีนี้จะส่งต่อข้อมูลให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในจังหวัดที่ท่านอยู่ในขณะนี้รับไปเป็นผู้ดูแลต่อนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้าง ส่วนความคืบหน้าเรื่องมาตรการเยียวยากลุ่มเกษตรกรนะคะ ขณะนี้กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับ ฐานข้อมูลการจ่ายเงินตามมาตรการ 5,000 บาทนะคะ และฐานข้อมูล ข้าราชการและข้าราชการบำนาญตามที่กระทรวงเกษตร ขอความอนุเคราะห์เรียบร้อยแล้ว และได้ส่งข้อมูลให้กระทรวงเกษตร เร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อให้การจ่ายเงินเกษตรกรเป็นไปตามกำหนดต่อไปนะคะ ที่มานายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ขอขอบคุณที่มาจากกระทรวงการคลัง และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะ สำหรับทางเราก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้รับเงินก็ได้รับเงินกันทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ และท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ